สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจบุกค้นบ้านลุงพลอีกรอบยึดมือถือเตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบภาค 4 นำโดยพลตำรวจตรีณัฐนนท์ประชุมผู้การสืบภาค 4 ได้นำกำลังตำรวจพร้อมหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านของนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลสำหรับการตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับนายไชย์พลทั้งหมด 3 ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปต่อมาเมื่อวันที่ 2 ตำรวจได้ทำการเข้าจับกุมที่บ้านปรากฏว่านายไชย์พลไม่อยู่บ้านทำให้ตำรวจไม่สามารถเข้าตรวจค้นได้วันนี้ทางตำรวจจึงต้องการทำการตรวจค้นตามขั้นตอนของกฎหมายเนื่องจากลุงพลคือผู้ต้องหาพร้อมทั้งได้มีการตรวจยึดโทรศัพท์ทั้งหมด2เครื่องเพื่อทำการตรวจสอบและดำเนินการต่อไปโดยจะมีการสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการภายในสัปดาห์หน้าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ